นครนายกค่ะ ที่ดินอยู่ตรงนี้นะไม้ป่านะคะแล้วก็ผลไม้เลย ที่ติดกับที่ดินของเรานะ ผลไม้ สวัสดีค่ะวันนี้แม่อุ๊พามาอยู่กลางแม่น้ำนครนายกนะคะมีที่ดินฝากขายติดแม่น้ำแปลงนี้นะคะ นี่ ภูเขาอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ ตรงที่อู้ยืนอยู่เป็นสะพานนะคะที่แปลงยาวนะคะตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ จะมีที่ดินแปลงที่อูชี้ไปนี่นะคะขนาด 16 ไร่นะคะอยากถือเก็บทำกำไรนะคะหรือจะทำรีสอร์ทโรงแรมติดแม่น้ำนครนายกตรงนี้นะคะเหมาะมากๆเนาะเพราะว่าเป็นเส้นทางหลักถนนสาริกานางรองมาเพียง1 กิโลเมตรนะคะแล้วก็คือข้างในเนี่ยค่ะก็จะมีเป็นต้นไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นมะยงชิดค่ะส้มโอนะคะกระท้อนคือมากมายเลยนะคะเดี๋ยวถ้าไงเราเข้าไปดูกันค่ะ ที่ดินนี้ก็คือ มาจากถนนสาริกานางรองนะคะเพียง1 กิโลเมตรค่ะก็จะมาเจอที่ดินติดถนนลาดยาง แปลงเขาเรียกวังยาวนะคะก็คือมีไฟฟ้าหน้าแปลงแบบนี้ค่ะ ท่านที่อยากได้ที่ดินสวนผลไม้ติดถนน ติดแม่น้ำนครนายกแล้วก็ติดภูเขาค่ะ ตอนนี้มีท่านเจ้าของฝากแม่อู้มารีวิวหาผู้ดูแลแทนที่ดินแปลงนี้นะคะขนาด16 ไร่ค่ะ นี่ค่ะตอนนี้อู้ยืนอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ เป็นสวนผลไม้นะคะส้มโอเดิมค่ะแล้วก็ตอนนี้กำลังปลูกกล้วยนะคะ เจ้าของอยากจะหาผู้ดูแลมาทำกิจการต่อนะคะหน้ากว้างติดถนนเกือบ200 เมตรเลยนะคะ ค่ะ เป็นที่ดินแปลงขนาดกลางนะคะ16 ไร่ค่ะ ติดถนนติดเขาติดแม่น้ำนครนายกเลยนะคะ อันนี้คือยืนอยู่หน้าแปลงที่ดินนะ เท่าที่เห็นตอนนี้ก็จะมี นี่ค่ะมีส้มโอนะคะ กล้วยค่ะมะยงชิดต้นนี้ต้นใหญ่มากมะยงชิดนะคะ นี่ มีต้นมะขามนะคะ ค่ะตอนนี้อู้ยืนอยู่บนสะพานมิตรภาพวังยาวนะคะ นี่ก็คือเป็นแม่น้ำนครนายกเลยนะคะ ที่ดินอยู่ตรงนี้นะคะ หน้ากว้างเกือบ200 เมตรนะคะ แล้วก็ติดกับแม่น้ำแปลงนี้เลยนะคะ มีน้ำทั้งปีแล้วก็ภูเขาใหญ่อยู่ข้างหลังเลย เป็นสวนผลไม้ขนาด 16 ไร่นะคะ หน้ากว้างติดถนนลาดยางเส้นใหญ่เส้นหลักนี้นะคะ แปลงยาวข้างหน้าเป็นถนนสาริกานางรอง 3049 เพียง 1 กิโลเมตรนะคะ นี่ค่ะ ที่ดินก็จะ กินพื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ตามโฉนดที่อู้ขึ้นให้เลยนะคะ ก็จะมีเป็นทั้ง ไม้ป่านะคะ แล้วก็ผลไม้เลย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ข้างในก็จะเป็นไม้ยืนต้นนะคะ แล้วก็ ปลูกกล้วยไว้นะคะ เหมาะสำหรับที่จะมาทำบ้านนะคะ รีสอร์ทโรงแรมนะ หรือที่ดินแบ่งล็อกขายได้เลยนะคะ ที่ดินติดแม่น้ำค่ะ ส่วนที่เห็นข้างในนะคะ ก็จะเป็นพวกส้มโอค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะขามต้นใหญ่เลยนะ แล้วก็ขนุนอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ มีต้นไผ่นะ เป็นผลไม้ผสมผสานนะคะ ซึ่งอายุก็เยอะแล้วนะคะ ท่านเจ้าของก็เลย จะบอกขายแปลงนี้ก็เลยไม่ได้ลงอะไรเพิ่มแล้ว ก็ปลูกกล้วยไว้เพื่อไม่ให้เป็นโดนภาษีเนาะ นี่คือหน้าแปลงของที่ดินนะคะ เป็นที่ดินสูงกว่าระดับแม่น้ำนะ อย่างที่อู้ให้ดูเลย ค่ะ ข้างในก็ ปลูกกล้วยไว้นะคะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ เนี่ย เต็มพื้นที่เลยนะ ส่วนข้างในก็จะเป็น ส้มโอค่ะ ที่อู้เข้ามานี่ก็คืออยู่บนพื้นที่ 16 ไร่เลยนะคะ ตามโฉนดที่ขึ้นให้นะ ท่านที่มองหาที่ดินถือเก็บทำกำไรนะคะ เป็นที่ดิน ทำเลติดถนนลาดยางนะคะ กว้างเกือบ 300 เมตรค่ะ แล้วก็อยู่ติดกับแม่น้ำนครนายกค่ะ เป็นที่โล่งนะคะ ต้นไม้ที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะเป็นไม้ป่านะ ที่ใช้ประโยชน์ได้ตอนนี้ก็คือเป็นกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส้มโอนะคะทำรายได้ให้กับท่านเจ้าของนะคะ ส้มโอดกมาก ให้ดูค่ะ ตอนนี้อู้อยู่ทางท้ายแปลงที่ดินนะคะ ก็ติดกับแม่น้ำเหมือนกันนะ มาเคลียริ่งสวยๆนะคะ สามารถทำเป็น ที่ดินแบ่งขายนะคะสำหรับท่านที่ต้องการที่ดินแปลงเล็กค่ะ มีจุดให้เล่นน้ำนะคะ ด้านหลังแปลงที่ดินนะ ตอนนี้อู้อยู่ในพื้นที่สวนเลยนะคะ นี่ ที่ได้ยินเสียงอยู่ก็จะมี เสียงน้ำไหล หลากเลยนะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกที่ ของรีสอร์ทนะคะ ที่ติดกับที่ดินของเรานะ ตอนนี้อุ๊ก็พาเดินเข้ามาในกลางแปลงที่ดินนะคะ ก็คือเป็นคลองล้อมรอบแปลงที่ดินเลยนะ เป็นติดน้ำติดถนนวิวเขาค่ะ ค่ะ กล้วยที่เห็น อยู่ในนี้ค่ะ ก็คือเจ้าของแค่ปลูกไว้เพื่อไม่ให้เป็นที่ดินเปล่านะคะ จะได้ไม่เสียภาษีนะ ก็คือถ้าผู้ดูแลใหม่เข้ามานะคะ สามารถที่จะแบ่งล็อกให้สำหรับ สร้างบ้านได้เลยเนาะหรือว่า จะมา ทำสวนก็คือลงทุเรียนเนี่ยได้เลยนะ เพราะกล้วยก็เป็น ไม้พี่เลี้ยงอย่างดีเลยนะ คือจะ เป็นทางที่เจ้าของใช้แมคโคร ตัดหญ้าเหยียบไว้เพื่อว่า จะมีคนขอซื้อทางเนาะ ข้างหลังอะค่ะท้ายแปลงจะมีที่สีไร่อยู่ ถ้าเขาตกลงซื้อขายกันนะคะ ตรงนี้ก็จะยกเป็นสาธารณะนะ ที่ดิน 16 ไร่ก็จะแบ่งครึ่งนะ เขาก็จะไม่ขายราคานี้แล้วนะ ก็ จะได้ไร่ละ 6 ล้านเลยนะคะ ถ้ายังไงตัดสินใจซื้อก่อนเลยค่ะ สนใจนะคะ นัดดูที่ดินแปลงนี้แจ้งแม่อู้ด่วนๆเลยนะคะ เจ้าของฝากขายยกแปลงเพียงไร่ละ 4 ล้านบาทนะคะ รวมค่าโอนกรรมสิทธิ์ทุกอย่างเลย เจอกันที่แปลงที่ดินค่ะ